สวัสดีครับ เย็นนี้ผมได้เมนูดอกต้นหอม ผัดน้ำมันหอยใส่หมูครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม กินกับข้าวสวยเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าตา ผัดน้ำมันหอยธรรมดาธรรมดาง่ายๆบ้านๆครับผม นี่ครับ ไม่ได้ผัดยากอะไรครับผม ผัดแบบ ง่ายๆครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ กินกับข้าวสวย เนี่ยกินข้าวสวยร้อนๆเพิ่งสุกได้ไม่นานครับผม ควันออกดูควันออกครับผม เนี่ย ควันออกเลยครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม กินกับข้าวสวย เมนู มื้อนี้เมนูข้าวเย็นครับผม ขอบคุณครับ